ค่ะ มื้อนี้ยายอุ้มมีเรื่องสิมาเล่าให้กันฟังหน่อยหนึ่ง เพราะว่าออกไปชอปปิ้ง ที่จริงยายอุ้มเตรียมพร้อมเป็นเดือนแล้วแหละ เรื่องอาหงอาหาร เรื่องของใช้ของจ่ายในเฮือนนี่ เพราะว่าตั้งแต่เรื่องโคโรนาไวรัสมันออกมา เฮาก็พากันเตรียมพร้อมโลด เพราะว่ายายอุ้มน่ะเป็นคนมักเตรียมพร้อมตลอด กับคุยกับสามี สามีก็ เออ โอเค ก็ไปซื้ออาหงอาหาร ซื้อแนวอยู่แนวกินหยังเตรียมไว้เป็นเดือนแล้ว มันมีบางอย่างที่เฮาต้องการอีกเนาะ ก็มื้อนี้ก็เลยตื่นเช้ามาก็เลยว่าไป พากันออกไปแต่เช้าเถาะ หาลางเทื่ออันยังบ่มีคนหลายนะ ที่ไหนได้ พากันไป มื้อนี้ไปวอลกรีน ไปคอสโก้ แล้วก็ไปดอลลาร์สตอร์ ทุกที่หาจอดรถแทบสิบ่ได้ คนไปเต็มหมดนะคะ หลาย เพราะว่ามื้อเช้านี้ มื้อวานนี้ มื้อคืนนี้ เฮาฟังข่าวเนาะ ข่าวเขาเจ้าก็บอกว่าคนกำลังเป็นหลาย กำลังติดหลาย แล้วก็แคนเซิลนั่นแคนเซิลนี่ แล้วก็ให้อยู่เฮือนอยู่ซาน นั่นนั่นนี่ แล้วก็บอกว่าให้ซื้อของอยู่ของกินมาไว้ แล้วก็ให้พากันอยู่เฮือน โดยเฉพาะคนที่อายุ 60 ขึ้น ให้พยายามอยู่เฮือนให้หลายที่สุดนะ แต่ว่าในไอดาโฮนี่ยังบ่มีคนติด ยังบ่มีเคส บัดนี้ยายอุ้มกับสามีก็พากันไปละมื้อเช้านี้ พอพากันไปฮอด บ่น่าเชื่อเลย ตอนขับรถออกไปนี่คือว่ามันเบาบางอยู่ คือว่าบ่มีรถ แต่ว่าพอไปฮอดร้านค้า รถจอดเต็ม บ่มีฮอดบ่อนสิเข้า ไปจอดอยู่อันวอลกรีน บ่ได้เข้าไปกับพ่อเฒ่า ถามเพิ่นเป็นแนวใด เพิ่นก็ว่า โอ้ เข้าไปทางในแล้วคนหลาย แล้วบัดนี้พอไปคอสโก้ ก็เข้าไปนำกัน บ่มีบ่อนจอดรถ หาบ่อนจอดรถ จอดแล้วจอดอีก เข้าไปแล้วเข้าไปอีก เจ็ดแถว แปดแถว เก้าแถว ปกติมันไปแถวหนึ่งแถวสองเฮาก็พอได้เนาะ แล้วก็มีคนออกคนเข้า อันนี้คนออกคนเข้า ผู้หนึ่งเข้าผู้หนึ่งออก สวนทางกันไป จนได้ไปจอดนำกันกับบ่อนจอดรถของคนทำงานอยู่คอสโก้ จั่งได้มีบ่อนจอด บางเทื่อก็ บางคนเขาเจ้าก็ไปจอดอยู่บ่อนทางอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ย่างไกลหน่อยๆหนึ่งก็บ่เป็นหยัง โอเคค่ะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งว่ามันเป็นแนวใด
เรากำลังจะขับรถไปตลาดไปช้อปปิ้งกันนะคะ มันมีอะไรหลายอย่างที่มันยังขาดอยู่ ที่เตรียมไม่พร้อมนะคะ จะเห็นว่าถนนมันก็โล่งๆอยู่นะ เห็นไหม สต็อปไซน์ตรงนี้ เวลาเราถึงสต็อปไซน์นี่ เฮาสิต้องจอดรถ มีรถมาหรือบ่มีรถมาก็ต้องจอด คันเฮาเห็นรถมา เฮาก็หลีกให้เขาไปก่อน และถึงบ่มีรถแล้วเฮาจั่งออกไปนะคะ ไม่ได้เข้าไปด้วย ให้สามีไปคนเดียว เพราะว่าขี้ของเล็กน้อย ก็เลยว่า ไปผู้เดียวซะ อันนี้เป็นทางรถไฟนะคะ ผ่านทางรถไฟแล้วก็สิไป จากนี้สิไปคอสโก้ค่ะ เราก็ต้อง stop ก่อน มีรถมาไม่มีรถมาเราก็ต้องหยุด โอเค And I want อันที่เห็นที่เป็นควันๆขึ้นนะ เป็นโรงงานน้ำตาลค่ะ โรงงานเฮ็ดน้ำตาล แต่ว่ามื้อนี้เราบ่ขับรถผ่านไปพุ้นก็เลยให้เห็นไกลๆ อันนี้ก็เป็น อ้าว อันนี้ก็เป็นคันสิแม่นบ้านเฮาก็สิเอิ้นแขวงการทางเนาะ แขวงการทางหรือบ่ที่ว่าเขาเจ้าซ่อมแซมถนนหนทางอิหยังเนี่ย อันนี้เข้ามาใกล้จะถึง shopping area แล้วนะคะ อันนี้เป็น Target ค่ะ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยมันสิเป็นร้านขายของทั้งหมดนี่แหละค่ะ เป็นกว้าง I don't know how many acres over here, this shopping area. ค่ะ อันนี้เราจะเข้ามาใน area ของ คอสโก้ แล้วนะคะ เนี่ยกำลังเข้า คนก็มาช้อปปิ้งเยอะเต็มไปหมดเลย ก็ไม่ได้ว่าเขาเนี่ยช้อปปิ้งเยอะแยะ โอเค โอ้ หาที่จอดแทบไม่ได้ 2-3 โล 4 โลแล้วเนี่ย 2-3 แถวแล้วเต็มไปหมดเลย อ้าว สิ
Well, they got the new coupon
เขา บอกว่าคนเยอะมาก วันนี้คนมาหาที่จอดรถไม่ได้ แล้วคนข้างในก็เยอะมาก เนี่ยเรากำลังเดิน
9-inch blooms, they're this big around.
อือฮึ That's good.
That's not the display though.
กำลังมาซื้อดอกไม้ ของเยอะ คนเยอะ เยอะมากวันนี้ คนเยอะเป็นพิเศษ เพราะว่าใครๆก็มากักตุนอาหารกัน เอาคอสโก้ทำเงิน แต่ของขายมันก็เยอะอยู่เหมือนเดิมนะคะ อันนี้เป็น <laughs> เบเกอรี่ section นะคะ เขาก็ทำเยอะค่ะ เยอะมาก ขายดีมาก เนื้อหมดแผง เบาบางไปเยอะเลย เยอะมาก
Some honey bunches.
กว่าจะออกมาได้จากคอสโก้ คนเยอะมาก เยอะแบบไม่เคยเห็นเลย มาช๊อบปิ้งที่ คอสโก้ ก็บ่อย แต่วันนี้คนเยอะ โอเค ตอนนี้กำลังจะออกจากคอสโก้ จะไปร้านที่3นะคะ โอเค เจอกันที่ร้านที่3ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ใกล้ ทุกอย่างบาทเดียวเหรียญเดียว ของขายก็เยอะ ก็สวยดี